ร้อยเรื่องไทยแลนด์ วัดภูมโนรม หรือวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองมุกดาหาร หนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัด เนื่องจากเป็นที่ตั้งของพญาศรีมุกดามหามุนี นิลปานนาคราช หรือปู่ศรีมุกดา รูปปั้นพญานาคที่มีความสูงกว่า ยี่สิบ เมตร และมีความยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร ซึ่งถือว่าเป็นรูปปั้นพญานาคที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ พระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีความสูงกว่า แปดสิบสี่ เมตร และด้วยความสวยงามอลังการของประติมากรรมเหล่านี้ ทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องแวะมาถ่ายรูปอีกด้วย และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์